โอเคมันก็มีพวกบัวลอย
这个奶奶要。
มีเค้กมี นี่ครับนี่พะโล้หมดเลยนะครับ ไข่นกกระทาพะโล้
啊，那边热带。
เลือดเป็ดนะฮะโอ้แดงจัดเลยครับ อันนี้หม่าล่าอันนี้ซุปอะไร
这个午餐肉，这个午餐
香菇有没有熟？
可以了。
放着吧。
อร่อยมากเพราะว่า เดี๋ยววันนี้เรามากินอะไร
<laughs> 龙
กินอะไร
กินหม้อไฟ重庆
หม้อไฟฉงชิ่ง
ที่
มาเดี๋ยวก็หม้อไฟฉงชิ่งก็กินหลายรอบแล้วนี่
เจ้านี้เขาเปิดใหม่แล้วก็เขา
เจ้าไหนเจ้านี้นะ
ใช่เขาเน้น
ชื่อ
หลู่เสี่ยวจ่าง
หลู่เซี่ยวจ่าง
หลู่ก็คือพะโล้
หลู่ก็คือพะโล้เซี่ยวจ่างแปลว่าครูใหญ่นะครับ ก็หมายความว่าครูใหญ่ในด้านพะโล้นั่นเองนะครับแต่ว่าก็เป็นหม้อไฟแบบหม่าล่านั่นแหละ
เขาใน ใช่ค่ะ
นะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็อาจจะมี
ก็มีจุดเด่นหลายอย่างอยู่
เนาะแต่เน้นๆก็คือเป็นหม้อไฟพะโล้ปกติหม้อไฟหม่าล่าทั่วไปมันก็จะเป็นของสด
ก็ได้เลย ของสด
ของสดแล้วก็ ไปจิ้มดู วันนี้เรามาเช้าหน่อยมาประมาณ5 โมงเย็นเพราะว่าปก
ก็ยังไม่มี
ติคนเยอะใช่ไหม
คนเยอะก็เลยไม่อยากกินกับคนเยอะ
เรามาก่อน โอเคโอเคเดี๋ย
มาก่อน
วเราเข้าไปครับ
ไป
มีเด็กจองอันนี้มาแล้วฮะ
เข้ามากลิ่นแรงมากเลยนะ ต้องไปสระผมใหม่แล้ว
จอ งขนมหวานล่ะ สวัสดีค่ะซีซีสวัสดีค่ะเอ้ยน่าเกลียดเอาลิ้นมันเลีย อยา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  สวัสดีค่ะก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนค่ะสวัสดีค่ะสโนวี่ไปแล้วนะครับ นี่น้องแซนดี้แซนดี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเอ้ยเก่งมาก
你带个火锅味奶奶。
我这看这是什么样
那个不是是他们那个卤水的味道，
哦，
他家人。
行行行行。
โอ้เข้ามานี่ กลิ่นพะโล้ฮะ กลิ่นพะโล้แบบว่าแรงมาก เพราะเขาเน้นพะโล้นั่นเอง วันนี้ซีซีจะใส่สอนเอ้ยจะสอนใส่ อะไรนะผ้ากันเปื้อนนะครับ <laughs> หนูมาใส่ก่อนเร็ว หนูใส่ผ้ากันเปื้อนนะฮะ เพราะว่าเวลากินหม้อไฟพวกนี้คือมันพริกมันเป็นพริกน้ำมันนะฮะ
อันนี้ของป๊าป๊า
ได้ค่ะ หนูใส่เลย ใส่เป็นไหม หนูใส่นี้ก็ได้เดี๋ยวของป้าค่อยเอาก็ได้
ไม่อันนี้อันใหญ่
อ๋อมีอันใหญ่เล็กเหรออ๋อ
给你这个。
เอ๊ะซีเอาขนมหวานมานะฮะ
姐姐已经拿了这个。可是我想要这个。
เจียวที่นี่ราคายังไงนะ
ที่จริงเขามีแบบจัดชุดแต่วันในจัดชุดก็มันมีเนื้อมีอะไรปนกันหมดพอดีแม่ไม่กินก็เลยต้องสั่งแยก
หมอแม่ไม่กินเนื้อก็เลยต้องสั่งแยกอ๋อแต่เห็นว่ามีของหวานฟรีเหรอหรือว่าไง
มีของหวานฟรีกับของหวานที่เสียตังค์ของหวานฟรีก็พวกนี้แต่กินได้เรื่อยๆนะ
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ
你帮我看一下这个里面是，那我先点吧，你帮我拿一个比蘸料那个拿一下。
拿小书签。
เนี่ยฮะ จะมีจุดตรงนี้เป็นจุดเบิกของหวาน
奶奶帮他拿一个红糖蜜桃。
อ๋อ อ๋อมีแค่นี้ใช่ไหมที่ว่าฟรีอ่ะ
อันนี้ฟรีแล้วก็อันนี้จ่ายเสียตังค์
อ๋อด้านนู้นเสียตังค์ ด้านนี้ฟรีนะฮะ มีอะไรบ้าง
妈妈，我要这个提拉米苏。
อ๋อ
你那个吃完了吗？吃完了再说。
โอ้แต่ที่นี้ก็ โอเคมันก็มีพวกบัวลอย
这个奶奶要。
มีเค้กมี เฉาก๊วย มีหลายอย่างอยู่ฮะ ก็น่ากินเหมือนกันนะฮะน่ากิน
ไม่อันนี้
ก็อร่อยอยู่ครับ จุดนี้อันนี้น้ำอะไรน้ำมัน
นี่ไม่น้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชู อันนี้ซอส
嗯，
นี่ตักน้ำจิ้มฮะ
你们两个不用，你们两个都不用，因为已经。อันนี้
ก็ปกติเวลากินหม้อไฟ
ซีซีก็กินกับหมาม่านั่นแหละ
เสฉวนหม้อไฟหม่าล่าพวกนี้มันจะมีน้ำจิ้มให้ตักอยู่แล้วนะฮะ
เอากินสองอันสองคนกินอันหนึ่งนะ
ก็ นี่คือเป็นพวก
เราไม่
กลุ่มน้ำจิ้มหมดเลยนะ ฮะ อันนี้อร่อยครับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรที่มันเป็นเหมือนนมสดอ่ะผมจำชื่อไทยไม่ได้
哦，这里
พุดดิ้งหรือเปล่านะครับพุดดิ้งนมสด นะครับแล้วก็อันนี้เป็น
哎，这点不要放一下，小娃娃。
เฉาก๊วยชานมไทยจริงๆฮะ เข้มข้นมากเลย หวาน
一抓就。
อันนี้จะถามพอดีนี่เป็นเลือดเหรอเลือดหมูเลือดอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นเลือดแปะ
เลือดเป็ดนะฮะโอ้แดงจัดเลยครับ เอาไว้ตรงนี้ก่อนกลัวเด็กทำตก นี่ครับนี่พะโล้หมดเลยนะครับ ไข่นกกระทาพะโล้ ตีนไก่พะโล้ อะไรมากอะไรนะอันนี้อะไรรากบัวพะโล้นะครับ เอ็นไก่พะโล้ อันนี้อะไร อันนี้ฟองเต้าหู้พะโล้ฮะ ขาหมูพะโล้ไส้พะโล้อันนี้เป็นกุ้ง
กุ้ง มีสีม่วงกับสีฟ้า
要去这，我瞧着嘛，这个嘛
虾子这个是
要对着那
และสีม่วงที่ทุ่มเทไปเมื่อกี้ก็
น่าจะใส่
ใส่มันใส่อะไรเนาะ
ไม่ใช่อันนี้เหมือนจะเป็น火龙果แก้วมังกร
อ๋อใส่แก้วมังกรไป นี่ก็เป็นผ้าขี้ริ้ว ผ้าขี้ริ้วที่เป็นส่วนหนึ่งของวัวนะฮะแล้วก็ <laughs> บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับแล้วก็มีผักบางอย่างตรงนี้ อันนี้ที่ผมถ่ายเมื่อกี้นะครับไม่ใช่เป็นเครื่องดื่มหรือว่าอะไรนะฮะอันนี้เป็นน้ำมันครับที่ ใส่แล้วมันจะหอมนะฮะใส่ที่น้ำจิ้มตรงนี้นะครับเทใส่ได้เพิ่ม คนที่นี่จะกินน้ำมันค่อนข้างเยอะเพราะว่ามันหนาวฮะถ้าประเทศไทยเนี่ยมาใส่อย่างนี้ก็คือจะรู้สึกเลี่ยนๆไปหน่อย นี่ผมกินเองฮะยังไม่ได้กินอาหารเลยครับกินแต่ของหวานเนี่ยกินไปสามชุดแล้วฮะ เอ๊ะของหวานนี่ มันยังไงคือต้องสั่ง ราคาเท่าไหร่จึงจะได้แถมของหวานอ่ะ
ไม่ใช่มากินร้านนี้ก็
เอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่ามาสั่งแค่ไม่กี่อาหารแค่ไม่กี่ได้ก็กินได้เลยเหรอ
กินได้ กินได้
โอ้นี่ผมว่าคุ้มมากนะไอ้ของหวานเนี่ย
แม่บอกว่าของฟรีอร่อยก็
อ๋อ ของฟรีอร่อยนะเพราะว่าที่ผมถือเนี่ยถ้าไปขายข้างนอกเนี่ยนะโดยเฉพาะที่ lijiang ค่าครองชีพก็สูงฮะ
妈妈这边你们都可以吃，
อันนี้ก็น่าจะสัก
来这
40หยวนได้แล้วนะ <laughs> จริงๆที่ผมกินเนี่ย อันนี้เป็นมันที่พะโล้มาแล้ว
อ๋ออร่อย给你两块，给你一块，
ปกติถ้าคนจีนกินก็จะเป็นมันธรรมดาเนาะแต่นี่พะโล้มาแล้วมันก็จะอร่อยหน่อย
这吃的吃蘸那个吃。
อันนี้หม่าล่าอันนี้ซุปอะไร
这个午餐肉，这个午餐肉，
ซุป
小谢，你这个给我少来一点。
อันนี้ไม่เห็ดอ๋อซุปเห็ดซุปเห็ดกับซุปหม่าล่า
虾饼。
นี่ครับน้ำมันเนี่ยคือเมื่อกี้ผมชิมแล้วคือแบบ
要吃了自己拿啊。
ยังไม่ได้ฮะถ้าใส่น้ำมันไปอีกเนี่ยมันจะหอมกว่า กินก็กินกับน้ำมันไปด้วยเลย แต่มันไม่ได้บอกเนาะจีซีไอ้นี่เป็นน้ำมันพืชนี่แหละ
哎，剩下的你来吃。
นะแต่น้ำมันอะไรเขาไม่ได้ระบุชัดเจน
ปกติเป็นน้ำมันงา
น้ำมันงาปกติจะเป็นน้ำมันงาเนาะ
เขาผสมหลายๆอย่าง
อ๋อมีอะไร
มีน้ำมันงา น้ำมันถั่ว
อ๋อโอเค
这个老吃了，肯定是就是老好的肥的呀。
อร่อยมากเพราะว่า ปกติเอ็นไก่ มันจะเหนียวแต่เขาเอาไปพะโล้มาแล้วฮะมันก็เลยเปื่อย แล้วผมเอาไปจิ้มกับน้ำหม่าล่าก็คือทำให้มันเผ็ดชา แล้วมาจิ้มกับน้ำจิ้มอีกครั้งหนึ่งก็เลยมีความหอมของน้ำมันกับพริกที่อยู่ในนี้อีก อร่อยจริงๆครับ ตอนนี้เด็กๆยังไม่ยอมกินข้าวดีๆนะฮะ
我们而且大大的
ไปเอาของหวานมาเรื่อยๆอันนี้ก็ไปเอา ภาษาจีนเรียกอะไรนะอันนี้
白雪冰汤圆。
ไปเฉียบิงทางเหยียนนะฮะ
白雪冰汤圆。
ภาษาไทยเรียกบัวลอยพูดบัวลอยใช่ไหม
本来。
บัวลอย บัวลอยพูดอีกครั้งหนึ่ง
บัวเลย
บัวลอยอ๋อให้ป้าปากินอ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
爸爸亲亲
อืม
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
你们吃不了，哎呀，
อันนี้น้ำอะไรเจียว
八个
嗯，เป็นส้มแบบหนึ่งอ่ะที่มันเล็กๆอ่ะ
ส้มเล็กๆเหรอ
ค่ะ
ต้องชิมหน่อยครับ อืม
哦，
อืม
你把这边那个，你个吃完饭不了拉倒了，不别。
รสชาติคล้ายๆเสาวรสเลย อืมรสชาติคล้ายๆเสาวรสฮะ หวานๆนิดๆเปรี้ยวๆหน่อยๆอ๋ออันนี้อะไร
看桃子，把桃子放开。哎，你好捞。
น้ำลูกท้อฮะโหเหมือนท้อมากเลย
喝桃子，
อืม
喝桃子，要一颗
อ๋อท้อนี้เป็นไอติมเลยเหรอ
เป็นไอติมก้อนหนึ่ง
โอ้โห เอาไปแบ่งครับน้อง น้องสโนวีได้เลยนะฮะ ตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบบเหมือนมูสเนอะที่เ
哎，不要丢啊，小花。
ป็นอ่อนๆอ่ะ เออแต่มันเป็นไอติมเลยฮะท้อนะ
香菇有没有熟？
可以了。
我尝尝，放着吧。
辣的那个是你受不了的。
现在再给它摘一下，给它打一下。
多少？
啊，可以啊，你这个料，
可以吃，妈妈已经是熟呢，而且这个是不辣。
太辣了那个。
อ่าซีกินอะไรคะ ร้อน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 ปาก
我想吃这个菜。
กุ้งที่เป็นบดบดเมื่อกี้นะฮะ ตอนนี้พวกเขากินขนมหวานเสร็จละ
我那个那个，
เริ่มกินอาหารแล้วฮะ
你看看
หนูกินอะไรอยู่คะ มันเหรอ
小花。
สางหัวอ๋อกินกุ้งเหมือนกันนะอร่อยไหม อร่อยนะอร่อยทุกอย่างนะ นะให้ป้าป่าชิมเหรอ
อันนี้
อ๋อพูดไม่อ๋อโอเคโอเค
เป็น ไอติม
อืมอืมอืม
桃
ให้ผมชิมไอติมลูกท้ออร่อยอร่อยอร่อย
ลูกอะไร
ลูกท้อเขาเรียกลูกท้อ
นี่ 那怎么你有？
ข้างในก็เป็น
ไป
ท้อนะ 你弄
我
อ่าเนี่ยครับ
这个，
ที่ไปกินที่อื่นเขาใส่ในพลาสติก
我弄一个，妈妈给我。
อ๋อนี่เป็นไม้ไผ่
这些全部都是你的，另外一个姐姐来弄啊。
เนี่ยครับกุ้ง เด็ก request มาอีกครั้งหนึ่งฮะ ว่า
อยู่ด้านนู้นเลยค่ะหนูอยู่ด้านนู้น
จะขอกินอีกนะฮะแต่ว่าเอ้ยนี่มาช่วยดูหน่อย
你
ตกแน่ไม่ถึงหรอกมือสั้น
ข้างในมีแบบนี้ด้วย
อ๋อมีอะไรอ่ะ
原
มีอะไรข้างใน
的虾花。
เนี่ยน้องสโนน้องสโน
เดี๋ยวมาช่วยไหม อย่างเงี้ย
น้องสโนพยายามจะทำเองฮะ
你拿着这个以后。
อ๋อ
不要吃。
ซีซีทำเองได้เพราะว่ามือยาวแล้วนะฮะ ซีซีมือยาวแล้วนะฮะ แก่แล้วนะครับ
ไม่แกะ
ไม่แก่เหรอ
ทำไม爸爸ชอบพี่ซีซีแกะ
อย่าไม่แก่ โอเคยังเป็นเด็กอยู่ฮะเด็กอยู่ไหม เด็กโต เป็นเด็กโตนะซีซีเป็นเด็กโตเมื่อก่อนถ่ายซีซีฮะตั้งแต่แรกๆก็จะขนาดเนี้ย เหมือนน้องสโนวี่ตอนนี้เขาโตแล้วนะครับซีซี ลองไปดูบล็อกอันเก่าๆได้ครับ อันแรกๆอ่ะซีซียังเล็กๆอยู่ ต่อไปเป็นอาหาร VIP ฮะ VIP ฮะ นี่ฮะ VIP เลิศรสมากเลยครับ เด็กๆชอบฮะ
拿回来么？
เส้นมันเหนียวนุ่มซีซีเอาถ้วยมานิดนึง
八几个了。
ซีซีลองชิมแล้วบอกนะว่ามันยังไง เส้นเหนียวนุ่มไหม แต่ร้อนอยู่เนี่ย เหนียวนุ่มไหม
อาจจะคือนุ่ม
เหนียวแล้วก็นุ่ม
นุ่มคืออะไร
นุ่มหลวนหลวนแต่
อืม
เหนียวนุ่มนะ
没搞。
กระเด็น เลือดเป็ดครับเลือดเป็ด ฝั่งนู้นไม่เอาหรอแม่ไม่กิน
ไม่กินเด็กก็ไม่กินก็เลยไม่ใส่
อ๋อเลยใส่ฝั่งนี้ครับ ฝั่งหม่าล่า นี่นะครับเวลามากินพวก ต้มหม้อไฟหม่าล่า สิ่งนี้ขาดไม่ได้เลยฮะก็คือผ้าคีริ้ว นะอาจจะเป็นส่วนของวัวนะใช่ไหม ซึ่งที่ประเทศไทยเนี่ย มันจะเหมือนเหม็นเหมือนสารฟอกขาวอ่ะแต่ที่นี่ไม่เหม็นนะฮะ
หมอ
ที่นี่กรุบกรุบกรอบกรอบแล้วก็อร่อยมาก
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
อันนี้เป็นช็อกโกแลตเหรอ
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
กับ
คาเฟ่
กาแฟเหรอ เขาบอกว่าเป็นช็อกโกแลตกับกาแฟนะฮะ รู้ไหมว่าอันเนี้ย เป็นชาของประเทศไทย
อันนี้เป็นช็อกโกแลต
เนี่ยน้ำเนี่ยเป็นชาของประเทศไทยนะ ไทกัวไทกัวไหนชานะ หนูจำไม่ได้แล้ว เพราะว่า หนูมาที่นี่ตอนอายุขวบกว่าฮะ <laughs> ก็ลืมประเทศไทยไป แต่ซีซีจำได้อยู่แล้ว
哎，不要说说嘛。
แค่นี้ครับก็กินได้แล้วนะฮะกรอบๆได้ยินเสียงป่ะครับ อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะฮะ แต่ว่าผมเองเนี่ยได้ยินเสียงมันกรอบมากครับ กรอบ อุ๊ย เลือดฮะ เลือดเป็ด
สรุปอันนี้เป็นของหวานที่กินนะยังไม่ใช่ทั้งหมดนะเมื่อกี้เขาเก็บไปชุดหนึ่งละ สรุปจุดเด่นของเขาคือของหวานใช่ไหมคะ อันนี้ยังกินเอาเรื่อยๆ
ผมยัง เอามาอยู่นะครับ อร่อย
<laughs> เพราะว่าอร่อย
อันนี้เฉาก๊วยชานมไทยฮะ แต่อันนี้จะเป็นชุดสุดท้ายแล้ว แต่ที่จริงท้องยังกินได้อยู่นะ แต่ว่าเกรงใจเขา เนี่ยก็กินเยอะมากแล้วฮะ คนนี้ก็กินเร็วมากครับ ปุ๊บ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 เต็มปากแล้ว เสร็จแล้วอร่อยเนาะ ขนมหวานอร่อยครับที่นี่
กินเสร็จแล้วมาหนู
เสียเท่าไหร่จะได้รู้ราคาคุ้มไหม
330หยวน
330 หยวนก็คูณ 5 เข้าไปประมาณ 1,650 บาท นะครับ1,650 บาท ก็โอเค โอเค
พอดีคุ้มกับของหวานเลยใช่ไหม
1,650 บาท <laughs> ก็พอดีพอดีสำหรับราคาอาหารใน lijiang นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์
กดไลค์กับอะไรนะ
แล้วก็กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพราะว่าคลิปแบบนี้มีทุกวันสุดสัปดาห์นะฮะ ช่วงจันทร์ถึงศุกร์มีอะไร บอกหน่อยเขาปิดก่อน
มีการสอนขายของออนไลน์กับทำธุรกิจออนไลน์
ขายของออนไลน์กับทำธุรกิจออนไลน์นะฮะ ติดตามกันได้ทุกๆวันนะครับ
พอดีเขาอยากจะรีบไปเล่น สวนสนุกของเขา โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ